คลิปนี้จะเป็นการสาธิตวิธีการเชื่อมต่อ มือถือกับปรินเตอร์ครับผมเพื่อทำการสั่งปริ้นแบบไร้สายครับ ขั้นตอนแรกให้เรามาทำการเปิดการทำงานของ WiFi ของเครื่องปริ้นครับผมโดยการกดปุ่ม WiFi กับปุ่มสัญลักษณ์รูปตัว i พร้อมกันประมาณ 5 วินาที เริ่มกดเลยนะครับผม สถานะ Wi-Fi จะกระพริบสลับไปมารอสักครู่ ตอนนี้ไฟ Wi-Fi หยุดนิ่งที่ Wi-Fi Direct ทีนี้ให้เรามา test ปริ้น เพื่อรับรหัส Wi-Fi ที่ปรินเตอร์ ให้มาครับผมกดรูปตัว i ค้างไว้ จนกว่าเครื่องจะดูดกระดาษออกมาครับผม ปรินเตอร์จะทำการปริ้นชื่อ Wi-Fi และก็รหัสผ่านนะครับผมก็ตามนี้นะครับผม ต่อไปเราจะมาโหลดแอป ลงมือถือนะครับผมโดยสำหรับท่านที่ใช้ Android ก็โหลดผ่าน Google Play สำหรับท่านที่ใช้ iPhone โหลดผ่าน App Store ได้เลยครับผมโดยค้นหาชื่อว่า Epson Smart Panel ครับผมไปที่ Google Play Store พิมพ์ค้นหาชื่อว่า Epson Smart Panel แล้วก็กดดาวน์โหลดครับผม พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ ให้มาที่มือถือของเราแล้วก็ทำการเชื่อมต่อ WiFi ที่ปรินเตอร์ ปล่อย เปิดมาเมื่อกี้นะครับผม ก็กดค้นหา Wi-Fi เปิดค้นหาสัญญาณ Wi-Fi ที่ปรินเตอร์ ปล่อยเมื่อกี้เป็น Direct Epson ที่ลงท้ายด้วย 9A8 ครับผมก็ตัวนี้ครับผม ก็ใส่รหัสผ่าน 06 เมื่อทำการเชื่อมต่อ WiFi มือถือกับปรินเตอร์เรียบร้อยแล้วก็ให้ไปที่แอป Epson Smart Panel ที่เราโหลดไว้เมื่อกี้ครับผม กดเปิด กดยอมรับ กดโอเค กดถัดไป กดถัดไป อันนี้ก็ต้องกดอนุญาต กด ถอยออกครับผม แล้วก็เลือกหน้าต่างว่าจะเอาแบบ modern หรือว่าแบบธรรมดาอันนี้แนะนำแบบ modern ก็เลือกใช้บัตร ตรงนี้ให้มากดบวก กดโอเค กดไม่ใช่ แล้วก็เลือกเชื่อมต่อผลิตภัณฑ์เข้ากับ WIFI ก็รอสักครู่ ทีนี้ก็จะเจอสัญญาณ WIFI ให้สังเกต รหัส WIFI ที่ลงท้ายด้วย 9A8 เลือก กดตกลง กดตกลงครับผม แค่นี้ก็เสร็จสิ้นการเชื่อมต่อ WIFI มือถือกับปรินเตอร์ เรียบร้อยครับผม